ตัวนี้ก็คือ Poco X3 Pro ที่ณเดสั่งมานะครับ สั่งวันที่ สี่ เดือน สี่ ของที่ได้มาก็ลักษณะกล่องนะครับจะเป็นแบบนี้ อันนี้สั่งโดยตรงเลยนะครับ จัดส่งโดย Poco Authorized Store นะครับ <laughs> อันนี้คือด้านหลังนะครับ อ่า ด้านหลัง อ่ะ เรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ มันมาเป็นแบบนี้จริงๆนะ <laughs> ไม่ค่อยมีดวงในการสั่งของของแบบสภาพกล่องดีๆมาน้อยมากนะครับ ไอ้ที่มาแล้วดีๆเราก็ชื่นชมเนาะ ไอ้มาแล้วมันไม่ค่อยดีก็เราก็ต้องมีติบ้างนะครับ อันนี้อาจจะไม่ได้ไม่ได้เป็นที่เขานะครับ อาจจะเป็นที่ขนส่งก็ได้ แต่การแพ็คมันน่าจะแน่นหนาดีกว่านี้นะครับ นี่ คือถ้าเขายัดมีบับเบิ้ลมีอะไรมาใส่ข้างในเนี่ย มันก็จะทำให้กล่องอ่ะไม่ค่อยบุบนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยใส่กันมา ได้มานี่แหละครับ มา ดูพร้อมกันเลย อันนี้ต้องใช้กรรไกรนะครับ อ่า เดี๋ยวปิดอิมมี่ไว้หน่อยนะ Poco เอ็กซ์ สาม นะครับ อันนี้สีน้ำเงิน Frost Blue แรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะครับ อันนี้สั่งมาเพื่อทำการรีวิวโดยเฉพาะเลย มีเครื่องหมายตาครุฑนะครับ อ่า เพื่อยืนยันว่าเป็นเครื่องศูนย์ไทย อันนี้เป็นของแฟนลิงก์นะครับ แล้วก็มี User Guide อยู่ข้างนอกกล่องนะครับ ถ้าดูลักษณะการซีลนะ เหมือนว่ามันจะซีลสองชั้นนะครับ ประมาณว่า เอ๊ะ เขาลืมใส่ตัวนี้ ลืมใส่มาหรือเปล่า แล้วก็เอามาเอามาใส่ข้างนอก แล้วก็ซีลใหม่อีกรอบหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวลองแกะดูนะ ว่าใช่ไหม แล้วเราจะแกะยังไงเนี่ย เพื่อไม่ให้มันไปโดนซีลข้างใน อ่ะ ลองดู มันซีลสองชั้นนะเนี่ย นี่เห็นไหม นี่ครับ เขาเรียกว่าซีนในซีนครับ นี่ โอเค อันนี้ปกติ อันนี้สิ ไม่ปกติ มาอยู่ข้างนอกได้ยังไงเนี่ย โอเค ณเดชน์ได้ทำการสั่งเครื่องมาแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะรีบทำรีวิวตัวนี้ให้ดูแล้วกัน เนาะ ใครอยากให้ทดสอบอะไรก็พิมพ์มานะครับ พิมพ์มา อันนี้น่าจะทดสอบเยอะอยู่เพราะว่าตัว ซี พี ยู ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ตามนี้นะกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ไปถ่ายคลิปของตัว Redmi Note สิบ ให้เสร็จก่อนนะครับ <laughs> ดองมานานละ